สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเปิดข้อมูล คนที่ ต้องควรไปหา ดี เอส ไอ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่เลื่อนไม่ไป และผมก็อยากจะฝากตรงนี้เลยนะครับ ว่าแต่ละท่านที่คิดจะบ่ายเบี่ยงและไม่ไป และหาข้ออ้างเรื่องกฎหมายหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย เราจะเปิดข้อมูลให้หมดและให้ประชาชนรับรู้ว่าท่านไหนที่ บ่ายเบี่ยงและไม่ไป หนึ่งในนั้นก็คือ พี่คนนี้ที่เลื่อนนะครับ ชื่อพี่คนนี้สุราช สกุล สันนะครับ สุราชสกุลสันครับ พี่คนนี้นะ อ่า เขาไม่ไป เขาเลื่อน ผมก็อยากจะให้พี่คนนี้รับรู้นะว่าพี่ วันนี้ที่เราจะเปิดข้อมูลเราจะเปิดแค่สั้นๆ ให้น้ำจิ้ม แต่ถ้าอาทิตย์หน้าวันจันทร์พี่ไม่ไปหา ดี เอส ไอ ผมจะเปิดเต็มแม็กนะครับผม ก็พี่คนนี้เป็นใครล่ะครับ พี่คนนี้ก็เคยทำงานที่ Riverdale ครับ เคยทำงานที่ Riverdale กับลูกชายตัวเอง แล้วเป็นคนที่ เก่งนะครับ เป็นคนที่เก่งนะครับ อันนี้ทำงานกับลูกชาย เป็นคนที่เก่งในการที่ขับเรือครับ ใช้มือเดียวก็สามารถจะขับเรือได้เลยครับ แล้วพี่คนนี้ก็เคยทำงานที่ Riverdale นะครับ ก็จะดูเสื้อตรงนี้ก็จะเห็นชื่อ Riverdale เลยครับ แล้ว พี่คนนี้ก็ได้ข่าวนะ ได้ข่าวนะพี่ ผมยังไม่ได้ใช้คำว่าผมแน่ใจเลย ผมจะใช้คำว่าไม่แน่ใจหรือเปล่านะครับ ก็ให้บริการกับดารา หรือคนที่มีชื่อเสียง ก็คือคนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วเหตุผลอะไรที่คนคนนี้ ไม่ทำงาน ที่ Riverdale เพราะ โกงเงินครับ และถูกไล่ออก ถูกไล่ออกทันทีเลย แต่เป็นคนที่สนิทกับ อู๊ดคนที่บอกว่าชำนาญเรื่องการ จี พี เอส เรือ ที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สองสัปดาห์ที่แล้วที่มาเจออาจารย์ปานเทพ คนนี้สนิทกับเขา ไปที่อะไรกันไปเที่ยวกินข้าวกัน ไม่แปลก ไม่แปลก ตรงนี้ไม่แปลกครับ แต่คนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันที่พี่อัจฉริยะฟ้องหรือเปล่า ต้องถามพี่อัจฉริยะอีกรอบนึง อันนี้ผมยังใช้คำว่าไม่แน่ใจนะพี่ พี่ต้องดูตรงนี้นะ แล้วคุณคนเนี้ย เคย บอกว่า ตอนถูกไล่ออกจาก เอ็ม บี ซี แล้วมาทำงานกับ เอ่อ sorry ถูกไล่ถูกไล่ออกจาก Riverdale แล้วมาทำงานกับ เอ็ม บี ซี คุณบอลเขาต้องรับด้วยอย่างดีเลยนะ คุณบอลต้องรับคนนี้อย่างดีเลยครับ คุณบอลเนี่ย แล้วคนคนนี้ เป็นคนที่ ตำรวจเจอ ดี เอ็น เอบนเรือแต่เขาอ้างว่าเขา ไม่ได้ขึ้นเรือ คนเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นเรือแต่ตำรวจเจอ ดี เอ็น เอบนเรือแปลกไหมครับแปลก แต่ว่า ข้อมูลเนี้ยผมจะกักไว้ตรงนี้ก่อน วันจันทร์พี่ไม่ไปผมเอาหนักกว่านี้นะพี่ครับ ขอให้พี่พิจารณาตัวเองและอีกหลายท่านที่กำลังจะ หาข้ออ้างอยู่ ลองคิดดูละกันอีกรอบนึงครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ด่าผมแบบไอ้บังแจ็ควิชาชีพหรออะไรแบบเนี้ยเออผมยังไม่ได้ติดใจอะไรเลยไม่เป็นไรด่าไปเถอะ ผมจะนั่งโมโหทำไมอ่ะ ผมไม่โมโหหรอก จะโมโหทำไมเพราะ คนไหนที่เป็นเด็กข้างไข่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็จะมักจะเอาเรื่องแบบนี้มาพูดเพราะอะไรเพราะว่า คนที่เปิดเรื่องผมเนี่ยแล้ว เรื่องตอแหลตอแหลผมเนี่ยเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยคนที่เปิดคนแรกและคนที่ให้ประชาชนต้องเชื่อตามคำพูดของเขาเพราะว่า เขาคิดว่าทุกวันนี้เขาคิดอยู่ว่าเขาเป็นคาสโนวาของเมืองไทยพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นคาสโนวาของเมืองไทย และเขาจะฟังทนหรือว่าคนไหนที่เป็นคนเลวหรือคนไหนที่เป็นคนที่แบบไม่ดี ทุกคนต้องเชื่อตามเขา ทุกคนต้องเชื่อตามเขา อันนั้นแหละ อันนั้นแหละประเด็นตรงนี้แหละ ผมว่าไอ้กระเทยคนแก่คนนี้ก็เอาข้อมูลมาจากตรงนู้นแล้วออกมาพูดแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่เป็นไร อยากจะเอาข้อมาข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จเนี่ยออกมาพูดเนี่ยไม่เป็นไร แต่วันหลังเนี่ยอยากจะพูดเนี่ย ผมขอให้คนพูด ด้วยมีหลักฐานชัดเจนแล้วมีเหตุผลชัดเจน มันที่กระเทยหัวล้าน สองสามวันที่แล้วถามผมว่าเขาจะเปิดข้อมูลผมว่าผมไปไปตบทรัพย์พี่หนุ่มกรรชัย เขาจะห้าอ้างว่าห้าคุณบุญเรือผมยังแบบเออ เอาหรือเปล่าวะแต่ไม่เคยนะ ที่เขาออกมาพูดเนี่ยว่าผมเคยตบทรัพย์กับพี่หนุ่มกรรชัยคุยกับพี่หนุ่มอะไรไว้อะผมก็ขำ แล้วผมก็บอกเอามึงเปิดสิรีบเปิดสิ ผมอะผมอะขำผมก็มึงรีบเปิดสิ นิสัยผมไม่ใช่เป็นแบบนี้และไม่เคยไปตบทรัพย์ใครทั้งนั้น ก็คือผมกระทาเขาเขาบอกว่าไอ้รถปอร์เช่ที่พี่หนุ่มเขาซื้อให้เนี่ยในราคาหลายล้านเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเขาขายใบจง เขาขายใบจงอันนี้เขาพูดนะผมก็ละเอ้าเหรอเขาบอกว่าเขามีเอกสารมีใบจงที่เขาซื้อต่อไปอะไรแบบนี้มีอยู่ในมืออยากจะดูไหมผมบอกว่าผมบอกกระเทยหัวล้านนะผมบอกว่าผมไม่อยากจะดู ผมอะไม่อยากจะดูคนอะเปิดไปเลย คลิปเสียงผมอะเปิดไปเลยให้ประชาชนเนี่ยให้เขาดูทั้งประเทศให้เขาฟังเลยแล้วให้เขาดูหลักฐานเลยว่าจริงหรือไม่จริงแค่นั้น แต่มีคนรายงานมาว่าเขาบอกว่าเขาอะจะให้พี่หนุ่มเป็นคนเปิดเองเขาไม่เปิด ทำไมไม่เปิดอะครับ สมมติเป็นผมนะเหมือนที่ผมเปิดเนี่ย มีเอกสารเยอะไปหมดอะ ตรงนี้ก็มีอะ เอา กูทำไรของกูอีก เอกสารผมก็มีเยอะเต็มไปหมด ผมก็จะเปิดเองก็ได้ ผมก็เปิดได้ โดยที่ไม่ต้องแบบรอใคร แล้วคุณกระเทยหัวล้านก็รอใครเหรอครับ อยากจะเป็นเด็กข้างไข่ใครเนี่ย เอาให้ชัดเจน ออกตัวแทนเขาว่าเรื่องส่วนตัวของพี่หนุ่มจะไม่เล่นรายการเกี่ยวกับโมแตงโมก็เรื่องส่วนตัวเขาอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปบอกเขา เฮ้ย รายการเกี่ยวกับหมา รายการเกี่ยวกับชู้สาวรายการไร้สาระเขายังเล่นได้เลย คดีสำคัญเนี่ยที่เขาอ้างว่าน้องแตงโมเป็นน้องสาวเขาเขารักน้องแตงโมเนี่ย เขาทำไม่ได้เลยเหรอเฮ้ย ตื่นกันสิวะ แค่เรียกให้มาที่ ดี เอส ไอ ยังจะใช้แบบคำพูดที่แบบแย่มากคิดว่าตัวเองเป็นคนใหญ่คนโตในประเทศเลยเหรอเนี่ยเออ เขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบคาสโนวาของเมืองไทยเหรอ ฮะชี้ใครเป็นผิดก็คุณนั้นต้องเป็นผิดชี้ใครเป็นถูกคุณนั้นต้องเป็นคนถูก มันไม่ใช่ ประชาชนเขาอะแค่เข้าไปดูรายการเขาประชาชนเขาก็มีตาเขามีหูเขามีความคิดเขามีสมอง เขาคิดได้เอง เขาคิดได้เอง